ขับมอเตอร์ไซค์นักเลงแต่เราตัดได้ ป่าหญ้าทั้งนั้น จะจอดตรงไหนล่ะ
คนเริ่มมาเยอะแล้วกฐินมากี่โมง
นี่เทียบขันข้าวซ้ายมือนะ
ไปร่มๆหน่อยทางฟ้าเนี่ยร่มเยอะ
ไม่ได้
ทำไม
ทางเข้า โอ้ยนี่ถ้าทางเละรัด ได้ก็ได้ตรงนี้แหละรัดเนี่ย เออนี่แหละ
แล้วเราจะห้ามไปเลยเราไม่เอาข้องไปลงตรงไหนก็ได้
หาม
ห้ามแป๊บเบาๆเอง
หามเอา
ห้ามเอาต้องหลายคนต้องสี่คนสองคู่พอดี
เอาตรงนี้แล้วออกง่าย
เออออกง่ายเลยรัด
ออกได้ ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้
ก็เอาหัวเข้ามึงเอาหัวออก
โอ้ยถลึกงี้แหละดี เดี๋ยวออกได้ไปได้ เสร็จลงก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครตามมาเปล่า
ก็เอารถเอาข้องไปลงก่อนแล้วก็เอารถออกมาจอด
จะไม่มีที่ที่
ครับส่วนในด้านโรงทานนะครับ ใครที่มาแล้วก็ดูนะครับถ้าหากว่าแจ้งไว้ก่อนจะมีรายชื่อติดอยู่ ตามโต๊ะนะครับ
กลัวไม่มีที่จอด พี่เกดเอาออกเอาเข้า
ถ้าไม่รู้ก็ถามกรรมการนะครับถ้าไม่มีรายชื่อก็ให้กรรมการจัดโต๊ะให้นะครับ หาที่วางของ เพื่อความสะดวกนะครับ ส่วนในด้านยานพาหนะหรือว่ารถนะครับก็ เอาของมาลงแล้วก็ขยับออกมาหาที่จอดนะครับที่จอดเราเยอะ
พระมาขาย
รู้สึกสะดวกสบายหน่อยนะครับส่วน ในด้านทางลงมาทางโบสถ์ก็ยังที่ว่างเยอะนะครับ ร่มไม้เราเยอะไม่ต้องกลัวแดด
อ๋อได้ไง เข้ามาแล้วมานี่นี่นี่ตรงนี้เลย พอดีอูทองไม่ได้มาโอ้ดีเลยดีเลยดีเลย
ครับส่วนด้านอาหารนะครับก็อยู่ทาง โรงครัวก็มี หรือว่าทางโรงทานก็ ดูนะครับดูเอาว่าเราจะรับประทานอาหารรัด
โอเค โอเค1 2 3ขออนุญาตแป๊บนึงครับตอนนี้โรงทานก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
จะให้นัดวางนี่ จะให้นัดวางตรงนี้
ถึงแม้จะยังไม่ครบโต๊ะตามที่ตั้งไว้ บางโต๊ะก็หมดแล้วนะครับเกลี้ยงเลยตอนนี้
กำลัง
มีโรงทานที่มาเพิ่มก็คือมีของนางสาวสุพรรณษาตาลเซียนนะครับ
วัดสามหลังโอ้คนเยอะข้างใน
เอาน้ำผลไม้มา แล้วก็ร้านโชคเกษมหนองปรือนะครับมาถึงแล้ว ได้นำไอศกรีมมา แล้วก็น้องเฟสน้องอันดานะครับนำขนมหมดแล้วครับตอนนี้ไม่ทันครับผมเดินไปเดินมาไม่ได้กินเลย